ทำครัวง่ายๆในสไตล์ครัวนิสา สวัสดีค่ะ วันนี้นิสาจะพาเพื่อนๆมาทำเต้าหู้ทอดจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มต้นทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ บ๊วยดอง เกลือ ถั่วตำ พริกตำละเอียด แล้วก็แบะแซ เรามาเริ่มต้นทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ เทส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะ มะขามเปียก น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ส่วนผสมนิสาขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ตามด้วยบ๊วยค่ะ เกลือ แล้วก็เติมน้ำลงไป เปิดเตาค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก คนส่วนผสมให้เขาละลายนะคะ ตัวเม็ดบ๊วยนะคะ พยายามบี้ให้เขาแหลกนะคะ การที่เราใช้บ๊วยก็จะทำให้น้ำจิ้มของเราหอมนะคะ แล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น เราจะเคี่ยวน้ำจิ้มนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟอ่อน ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เคี่ยวไปพอได้ที่นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นนะคะ ประมาณนี้เราก็จะใส่แบะแซลงไปค่ะ นั่นแปลว่าน้ำจิ้มหรือว่าน้ำเชื่อมที่เราทำนะคะ เขาเริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะ ใส่แบะแซลงไปแล้ว เราก็ตามด้วยพริกตำนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สพักไว้ค่ะ เรามาเริ่มทำเต้าหู้นะคะ เต้าหู้เราตัดออกเป็นแปดส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นิสาจะทอดแค่สองชิ้นนะคะ แค่สองชิ้นก็เยอะมากเลยค่ะ เมื่อเราตัดเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก นี่คือเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เต้าหู้ของเรานะคะ กรอบนอกแล้วก็ฟูนุ่มด้านใน ต้องไม่ทอดไฟแรงนะคะ อันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพื่อให้เขาเซตตัวเข้าที่ก่อน หลังจากที่เขาเซตตัวเข้าที่แล้วนะคะ คือเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะลดไฟลงค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็หรี่ไฟลงได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเขาเซตตัวแล้ว เราก็กลับด้านนะคะ กลับอีกด้านหนึ่ง ถ้าเขาติดกันนะคะ เราก็เขี่ยออกค่ะ เพราะเราจะต้องทอดทั้งทุกด้านนะคะ ให้เขากรอบทั้งหมด สูตรนี้นะคะ เมื่อทำออกมาแล้ว จะกรอบนอกและข้างในเขาก็จะฟูนิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับความอร่อยของเรานะคะ เมื่อทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วย ที่รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม ก็จะอร่อยที่สุดเลยค่ะ นี่เราก็ทอดมาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เขาก็เริ่มเหลืองเกือบทุกด้านแล้วล่ะค่ะ เราก็เริ่มทยอยตักขึ้นได้เลยนะคะ เพราะถ้านานไปเขาก็จะแข็งเกินไป เสร็จแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานทานคู่กับน้ำจิ้มกันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และรสชาติก็อร่อยด้วย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สูตรนี้ การันตีความอร่อยค่ะ ไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดี